สวัสดีครับผม คลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการทำนะครับเฟซส่วนตัวให้เป็นเพจนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับฟังก์ชัน เฟซบุ๊ค สามารถทำได้แล้วนะครับผม อ่าสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ ถ้ามีเฟซส่วนตัวนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างเพจนะครับ ถ้าเราจะขายของหรืออะไรนะครับ เราก็สามารถแปลงเฟซส่วนตัวให้เป็นเพจได้นะครับ โดยขั้นตอนนะครับ ง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมมาที่หน้าโปรไฟล์เฟซส่วนตัวของเราแบบนี้นะครับ นะครับ คลิกที่หน้าโปรไฟล์ตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นมาที่มุมขวามือนะครับ เป็นจุดสามจุดนะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราเลื่อนอ่า มาดูตรงด้านล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพครับอ่าให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมีครับให้เราอ่านนะครับผมการสร้างรายได้จากเนื้อหาของคุณดูข้อมูลเชิงลึกของเนื้อหาให้ผู้คนผู้ติดตามของคุณมากขึ้นนะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ พอเรากดเปิดนะครับเขาก็จะมีขั้นตอนนะครับ ว่าเราอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนดูนะครับสำรวจดูนะครับ ว่าเราจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนนะครับ เพิ่มข้อมูลคำอธิบายก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ อ่าถ้าเรา จะตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก็ได้ครับ ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็นั่งจัดการ นะครับผม เราก็เพิ่ม หมวดหมู่โปรไฟล์นะครับผมเราก็จะเพิ่มว่าเรา อ่าเราจะตั้งเป็นหมวดหมู่อะไรนะครับอ่าผมเขียนเป็น Creator Digital แล้วกันนะครับ เลือกเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลรูปปกนะครับ โปรไฟล์นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าอันนี้ก็เราก็มาเปลี่ยนเป็นเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีผู้ติดตามแล้วก็กำลังติดตามอยู่เลยนะครับ จากเฟซส่วนตัวกลายเป็นแฟนเพจง่ายๆเลยใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็วิธีดูนะครับ ว่าถ้าคนนอกมาดูโปรไฟล์เราจะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ จุดสามจุดนะครับ แล้วก็มาดูที่รูปตานะครับ ดูในมุมมองของนะครับ คลิกเข้าไปเลย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม คนที่เข้ามาส่องนะครับ ก็จะเห็นเลยครับ มีปุ่มติดตาม มีส่งข้อความนะครับ ก็จะเป็นเพจทันทีเลยนะครับ อันนี้ดูก็รู้นะครับ อันนี้คือเพจ นะครับ ไม่ใช่เฟซส่วนตัวอีกต่อไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการ ทำ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวให้เป็นเพจนะครับ เราสามารถลงโฆษณาได้ด้วยนะครับ ลงโฆษณานี่นะครับ ถ้าเราจะขายของนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเคยโพสต์ลงเฟซส่วนตัวแล้ว แล้วเฟซนั้นไม่ใช่เป็นเฟซหลัก เราจะเอามาขายของมาแปลงเป็นเพจได้ทันทีเลย โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างเพจใหม่นะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทำ เฟสบุ๊ค ส่วนตัวให้เป็นแฟนเพจนะครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆนะครับผมที่ผมนำมาฝากกันนะครับ น่าจะเกิดประโยชน์กับผู้ชมนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ